ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านคาเฟ่ของน้องๆนักเรียนกันบ้างนะคะชื่อก็เก๋ไก๋เป็นชื่อเกี่ยวกับร้านค้านั่นเองนะคะบาซาโกปีก็คือร้านน้ำชานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บาซาโกปีคาเฟ่หมู่สามนะคะ เสริมสร้างรายได้ให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้า บ้านตลาดเก่าจังหวัดยะลาค่ะ ต่อยอดสู่การศึกษาสร้างงานสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า กว่า สอง ปีนะคะ ทำให้นักเรียนมีความรู้ที่ถดถอยหลายคนก็ไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ อีกหนึ่งทักษะที่จะต่อยอดให้น้องๆนะคะ ได้นำไปใช้ต่อนั่นก็คือทักษะชีวิตและทักษะอาชีพค่ะ ฝ่ายบริหารโรงเรียนเทศบาล ห้า บ้านตลาดเก่ายะลานะคะ จึงได้มีการจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติม สู่ความเป็นเลิศด้านอาหารและเบเกอรี่ พร้อมกับเปิดคาเฟ่ย่อมๆนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่าบาซาโกปีค่ะ ใช้เป็นเวทีฝึกงานนะคะ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ ฝึกการทำอาหารเบเกอรี่เครื่องดื่ม และการทำบัญชีเบื้องต้น ต่อยอดสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น สร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ คุณศิวพรยืนชมค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า บ้านตลาดเก่ายะลานะคะ ก็ได้บอกว่านอกจากหลักสูตรที่เราสอน ซึ่งจะมีการปฏิบัติการทำอาหารเบเกอรี่เครื่องดื่มยังได้เสริมในเรื่องของการออกแบบกราฟิก ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะไปเกี่ยวข้องในการเป็นช่องทางของการขายค่ะ เพราะว่าเด็กๆจบไปแล้วบางทีเด็กอายุ สิบสี่สิบห้า ปี สามารถประกอบอาชีพเองได้ สามารถทำเบเกอรี่ต่างๆได้ การสอดแทรกในเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการออกแบบค่ะ นักเรียนก็จะได้นำไปออกแบบสร้างเพจของตนเอง แล้วก็เอาไปเป็น passion นะคะ เรื่องของการ present Product ของตนเองได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังคิดน่าจะเกิดเป็นประโยชน์กับนักเรียนได้มากมายทีเดียวค่ะ เพราะว่านักเรียนของเราส่วนใหญ่เมื่อจบมสามไปแล้ว โรงเรียนปลายทางอาชีพค่ะ ก็จะมีทั้งเรื่องของ วิทยาลัยเทคนิค หรือว่าวิทยาลัยอาชีวะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังเกี่ยวกับวิทยาลัยสารพัดช่างที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะทางด้านของเด็กหญิงแวสุนิสาแวแซค่ะรับบทเป็นผู้จัดการร้านนะคะและเด็กหญิงนาเดียตาเละแคชเชียร์ร้านอีกหนึ่งท่านค่ะซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สาม ทั้งคู่นะคะก็บอกว่าสิ่งที่ได้รับจากที่นี่ค่ะบากาบาซาโกปี ที ห้า นะคะหรือว่าอย่างที่บอกไปว่าร้านบาซาโกปีคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นพื้นฐานในการที่จะได้เรียนรู้ที่จะนำไปต่อยอดการศึกษาสายอาชีพในระดับที่สูงขึ้นเป็นอาชีพในอนาคตให้กับพวกเขาได้ด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะได้รับจากที่นี่ก็คือการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในสถานการณ์จริงเรียนรู้ที่จะร่วมแก้ปัญหาและพัฒนาสิ่งที่ทำค่ะให้ดีขึ้นไปจะเป็นพลังบวกในการประกอบอาชีพต่อไปได้อีกด้วยและเป็นทางรอดให้กับเด็กในยุคปัจจุบันค่ะ